การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้รับการประเมิน นางสาวนิสารัตน์ ธนเดชาสิทธิ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเกาะปราง องค์การบริหารส่วนตำบลนาท่ามเหนือ นางสาวนิสารัตน์ ธนเดชาสิทธิ์ เกิดเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รับเงินเดือนอันดับคศสาม ค่าเงินเดือน สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต ศึกษาศาสตร์เกษตร จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต บริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านเกาะปราง องค์การบริหารส่วนตำบลนาท่ามเหนือ จังหวัดตรัง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านเกาะปราง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านเกาะปราง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเกาะปราง ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงาน จะมีภาระงานเป็นไปตามที่ กจ กท และกอบต.กำหนด ชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวมจำนวน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การมีส่วนร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่สอง รายงานการปฏิบัติงาน ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ และนำไปจัดทำรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐานผลการเรียนรู้ ปรับประยุกต์หลักสูตรรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ผู้เรียน ท้องถิ่น และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ประเมินผลการใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบ และนำผลการประเมินการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นพี่เลี้ยง และเป็นที่ปรึกษาด้านหลักสูตร หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ แก้ไขปัญหาการออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา ธรรมชาติของสาระการเรียนรู้ เหมาะสมกับผู้เรียน บริบทของสถานศึกษา และท้องถิ่น มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดหาสื่อการเรียนรู้ นวัตกรรม เทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ และการวัดและประเมินผล สามารถแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เต็มตามศักยภาพ บรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้ และประเมินผลหน่วยการเรียนรู้ หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการริเริ่มพัฒนา การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม โดยมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการหลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning จัดทำสื่อการเรียนรู้ นวัตกรรม เทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน มีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง และสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ต่อไป หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ มีการริเริ่มพัฒนา คิดค้น สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ สามารถแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ และทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด และสามารถสร้างนวัตกรรมได้ โดยแบบฝึกทักษะ สื่อออนไลน์ คลิปวิดีโอ PowerPoint และแอปพลิเคชันต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอน รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า เรื่องการคูณ รวมทั้งจัดหา จัดทำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่หลากหลาย เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการริเริ่มพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริงใช่ไหมคะ เครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และหรือผลการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการประเมินคุณภาพของเครื่องมือ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ และนำผลการประเมินคุณภาพของเครื่องมือวัด และประเมินผลการเรียนรู้ ไปปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้นได้ ให้คำแนะนำด้านการวัดและประเมินผลต่อเพื่อนครู หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ มีการริเริ่มพัฒนา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน โดยใช้กระบวนการวิจัย หรือดำเนินการวิจัยในการสร้างองค์ความรู้ใหม่ เพื่อแก้ปัญหาและหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสภาพปัญหาและความต้องการจำเป็น และนำผลการแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน หรือผลการวิจัยไปใช้ นำผลที่ได้มาทำการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์มาใช้แก้ปัญหา หรือพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนให้สูงขึ้น หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดตกแต่งห้องเรียนเพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ ในการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัยและมีความสุข จัดทำสื่อสารสนเทศต่างๆ เพื่อสร้างบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนไม่น่าเบื่อ เน้นเนื้อหาวิชาการมากจนเกินไป และนักเรียนยังเกิดทักษะการเรียนรู้รอบตัวอยู่เสมอ เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยแก้ไขปัญหารูปแบบการดำเนินการที่มีประสิทธิภาพ คำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และสามารถแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน โดยจัดกิจกรรมโฮมรูม ส่งเสริมให้มีส่วนร่วมในการเข้าร่วมโครงการ ค่ายคุณธรรม จริยธรรม ค่ายสันติวิธีสร้างนักเรียนพันธุ์ดี โครงการพิธีไหว้ครู และเลือกตั้งสภานักเรียน กิจกรรมคุณธรรมเชิงสัมพันธ์ ตลอดจนการสอดแทรกด้านคุณธรรมและจริยธรรมในกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาคุณลักษณะที่ดี ด้านที่สอง การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา จัดทำข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนและรายวิชา ให้ข้อมูลเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ แก้ไขและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมแนะแนว ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง จัดทำข้อมูลเอกสารประจำชั้น เช่น บันทึกการดื่มนม บันทึกการแปรงฟัน แฟ้มสุขภาพ สมุดพก ปภ ข้อมูลสุขภาพ กิจกรรมโฮมรูม สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับรายบุคคล ประสานกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน เก็บข้อมูลผู้เรียนโดยการเยี่ยมบ้าน พบและพูดคุยกับผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาถึงข้อมูลส่วนตัว สภาพความเป็นอยู่ การปฏิบัติตนขณะอยู่ที่บ้าน เพื่อช่วยเหลือสนับสนุน เรื่องทุนการศึกษา ตลอดจนร่วมมือกับผู้ปกครอง ป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านต่างๆ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆ เก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อส่งต่อในระดับชั้นต่อไป สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ร่วมพัฒนาหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ร่วมกิจกรรมโครงการต่างๆ ตามแผนพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา พัฒนารูปแบบแนวทางในการดำเนินงาน ให้มีประสิทธิภาพ ตลอดจนจัดเตรียมเอกสารหลักฐานในการรับการประเมิน จากภายนอก เป็นแบบอย่างและที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้ สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ร่วมมือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ผู้เรียน ผู้ปกครอง เครือข่ายผู้ปกครอง หน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานภายนอก ในการร่วมกันแก้ไขและพัฒนาผู้เรียน ให้มีการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ ส่งเสริม สนับสนุน ให้เข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ และติดต่อประสานงานกับผู้ปกครอง ทั้งโดยตรงและทางกลุ่มไลน์ และส่งข่าวสารประชาสัมพันธ์ ทางสื่อโซเชียลสม่ำเสมอ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนและเพื่อนครู ในการดูแลเอาใจใส่ผู้เรียน และประสานผู้ปกครองและสถานประกอบการต่างๆ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ทักษะภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชา และวิธีการสอนที่สร้างทักษะการคิด วิเคราะห์ ผู้เรียน ที่สร้างทักษะการคิด วิเคราะห์ผู้เรียน อบรมและศึกษากระบวนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการจัดการเรียนรู้ และเป็นที่ปรึกษา เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และเพื่อนครูได้ สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อแก้ไขปัญหา และสร้างนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน จัดตั้งกลุ่ม พี แอล ซี กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ที่ขาดทักษะที่ขาดทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ โดยใช้กระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติ Active Learning โดยใช้สื่อการจัดการเรียนรู้เป็นสื่อ เกม แบบฝึกทักษะ ใบงาน เป็นผู้นำในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้กับเพื่อนครูภายในสถานศึกษา สามจุดสาม นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ นำผลการอบรมและเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ไปใช้สร้างสื่อ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน หรือแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน และบูรณาการการเรียนรู้ อีกทั้งยังจัดทำสื่อ เกม PowerPoint สรุปองค์ความรู้ให้กับผู้เรียน ให้ผู้เรียนเข้าใจและเรียนรู้เพิ่มเติม ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอ ประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เรื่องการคูณ โดยใช้แบบฝึกทักษะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หนึ่ง สภาพปัญหา วิชาคณิตศาสตร์ เป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับการคิดคำนวณ ซึ่งที่ผ่านมาพบว่าผู้เรียนยังขาดทักษะในการคิดคำนวณ สื่อการเรียนการสอน นับว่ามีความสำคัญ ในการส่งเสริมความสามารถในการเรียนรู้ของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนได้เรียนตามความสามารถและความต้องการ ซึ่งแบบฝึกทักษะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้สอนดำเนินการสอนไปตามลำดับขั้น ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอน ทั้งรายบุคคลและรายกลุ่ม ทำให้นักเรียนได้รู้จักการวางแผนในการแก้ปัญหา รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์ ระหว่างผู้เรียนกับผู้สอน จึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาทักษะการคิดคำนวณของผู้เรียน และออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้น่าสนใจมากขึ้น โดยการสร้างแบบฝึกทักษะ เรื่องการคูณ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โดยจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เพื่อดึงดูดความสนใจของนักเรียน ให้มีความสนใจ อยากรู้ อยากเห็น และสนใจในการเรียนมากขึ้น สอง วิธีดำเนินการ ศึกษามาตรฐานและตัวชี้วัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ เรื่องการคูณ ศึกษาและออกแบบรูปแบบการเรียนรู้ แบบฝึกทักษะ เรื่องการคูณ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โดยจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ประกอบแบบฝึกทักษะ เรื่องการคูณ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โดยจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ประเมินผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนจำนวน สิบ ข้อ ดำเนินกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ตามแผนที่วางไว้ ประเมินผลสัมฤทธิ์หลังเรียนจำนวน สิบ ข้อ สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง สามจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ นักเรียนร้อยละ แปดสิบ ผ่านการประเมินการเรียนรู้ เรื่องการคูณ ตามสถานศึกษากำหนด นักเรียนร้อยละ แปดสิบ มีคะแนนการทดสอบ เรื่องการคูณ ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด นักเรียนร้อยละ แปดสิบ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามที่สถานศึกษากำหนด เพิ่มสูงขึ้น สามจุดสอง เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ร้อยละ เจ็ดสิบ โรงเรียนบ้านเกาะปราง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาคณิตศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า เรื่องการคูณ เพิ่มสูงขึ้น และนักเรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างมีความสุข เพราะเป็นรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน แบบ Active Learning ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ข้าพเจ้า นางสาวนิสารัตน์ ธนเดชาสิทธิ์ ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอขอบพระคุณ